เรียบร้อยครับ มื้อนี้ได้สองครับผม แต่ว่ายามบ่วงคันเบิดเหลืออยู่ซุมนี้อยู่เนาะ ตัวช็อตเด็ดครับ เบิ่ง เราได้เห็นปลาค่อครับ นอนอยู่นี่เฮ็ดขุนหลุนครับนั่น ช็อตเด็ดครับพี่น้องครับ ปลาค่อครับ ระวังมันตีนไปเลยครับเด้อ โอเคครับผม นี่ยามหลังต่อไปนะผม ติดตามครับ หลังนี้บ่เห็นอีกแล้วครับ บ่วง โอ้ เห็นอยู่ พี่ครับผม ตกใจเบิด แว่นบ่เห็น โอเคครับ เบิ่งครับ โอ้โห เกือกถูเขียวเนาะ เรางุ้มคาวเดียวเนาะ โอ้ เวลางุ้มคาวเดียวครับ มันขอนครับ มื้อวานนี่บุบบับบุบบับบุบบับอยู่ มื้อนี้เราลงมายามหนูทางนี้พอดีครับผม เรามาเปิดเฟี้ยงเก็บเอาซะ เต็มเว้ย เคิ่งถุงครับผม ติดตามครับ เอ้า ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้วครับ คุบมาเลยครับ โอ้โห คือคุบเขียวอ่างอะครับ โอเคครับผม ผู้หนึ่งเอาหนู ผู้หนึ่งเอาปลาแล้ววะ โอเคครับ ติดตามหลังต่อไปนะครับผม เบิ่งครับ หลังจากที่เราไปงุ้มมาแล้วครับ เปิดเฟี้ยงเอาครับ เบิ่งครับ มีแต่บักใหญ่ๆครับ รัวละรัวละอยู่ โอ้ย แต่ว่าตอนบ่ายเราว่าเราสิเอาคาดมาเฮ็ดเอาครับ เรา
สามตัว ตัวต้มสาม
ว่า พอดีเลยเห็นบ่ เราก็สิมาหน้าเราแหละครับนี่ เราก็สิมาเอาคาดขึ้นครับ เมื่อคืนผมมายามหมู่อยู่นี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หลายแท้ครับ หลายอยู่นี่ โอเคครับ ติดตามครับผม เพื่อผมได้มีโอกาสมาถ่ายเราตอนเรามาเอาคาดเอาขึ้นเนาะ โอเคครับผม